ครับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีงนะครับโดย นายกประเสริฐสุขจิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีงนะครับ ขณะนี้ได้เตรียมสถานที่สำหรับพี่น้อง ประชาชนชาวตำบลเมืองลีงนะครับที่จะเดินทางกลับมา สู่ภูมิลำเนาเพื่อทำการรักษา โรคโควิด-19 นะครับซึ่ง สถานที่นะครับได้เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็เตรียมรองรับพี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นหากพี่น้องชาวตำบลเมืองลีงท่านใดที่ ต้องการจะเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลจอมพระหรือโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับแต่ว่าขณะนี้โรงพยาบาลทั้งสองแห่งเตียงเต็มทั้งหมดแล้วนะครับ ทางอบต.เมืองลีงจึงได้ปรับ รูปแบบนะครับของการ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจากการใช้เป็นสถานที่ในการกักตัวผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับเป็นการเตรียมสถานที่สำหรับการพักคอยนะครับของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะครับก่อนที่จะส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลจอมพระนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมั่นใจนะครับว่าการบริการดูแลพี่น้องนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีงนะครับเราจะดำเนินการดูแลพี่น้องอย่างเต็มที่ดุจญาติของเรานะครับเพราะฉะนั้นชาวตำบลเมืองลีงไม่ทิ้งกันนะครับมามีอะไรที่จะให้รับใช้บริการนะครับทางเราก็ยินดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวตำบลเมืองลีงทุกคนครับ